ขาเสือโวกยังไงพี่น้อง
อืม
แก้วคนสุดเท่านั้นพี่น้องคำใหญ่ๆโอ้พี่น้อง
อู้เนื้อสดๆเลย
สามทานเสือลุยโหลดพี่น้องมาหวานด้วย
อู้ไป
จะสืบแม่ไปแล้ว
สุดยอด
เนื้อหนุ่มแห้งพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับ
เอาอืมสุดยอดสีเนื้อนะ
หิวเขา
มันจะครบรอบแต่งงานบ่แม่นบ่
มันเป็นอย่างแม่น
ว้าเจ้าทนมันได้
เออ
ทนเอื้อยข่อยได้จักปีละคือทนได้ปานนั้น
อันนี้สองคำ
โอ้
ทนอยู่ก็อยู่ทน
อู้
อืม
อันนี้คืออยู่ทนหรือทนอยู่
ทนอยู่ <laughs> สวัสดีครับ มาพี่น้องครับมื้อนี้น้องไส้มาหาพี่น้อง ชัดจุ ให้เพิ่นจุแซ่บๆเนื้อสดๆพี่น้องเนื้อกาฬสินธุ์พี่น้องเนื้อบ่คาวบ้านเฮาไปแซ่บนำกันเด้อครับพี่น้องโอ้ยเพิ่นนี่
นะครับสวัสดีครับ
มาเปิดใส่หูเด้อโอ้เสียงหยังเนาะบัดนี้เนาะเสียงมันตึงๆแท้เนาะบัดนี้ข้างนอกก็ดี
ขออนุญาตก่อนครับ กินของแซ่บ
อะขออนุญาตขาเสือโวกยังไงพี่น้อง
อืม
แก้วคนสุดเท่านั้นพี่น้องพูดนะแก้ว
โอ้อันนี้อ่อน
มามาพี่น้องมา ใส่โอ้
ขออนุญาต FC นะครับไอ้หนุ่ย
คำใหญ่ๆโอ้พี่น้อง
โอ้เนื้อสดๆเลย
สามทานเสือลุยโหลดพี่น้อง มาอือหือหวานด้วย
อือหืออืม
หิวเขาอ่ะ
อืม
ข้าวเหนียวร้อนร้อน
อืม
โคตรเข้ากันเลย
อืมความอุ่นมาก
อืม
อู้
ครับ
อืม
มาเลยไปน้องทั้งไก่ทั้งไก่ครับ
อืมมาก่อนเลย
สืบแม่ไว้ อืมยังอะไรครับ
อู้ไป
จะสืบแม่ไปแล้ว
สุดยอด
เนื้อหนุ่มแห้งพี่น้อง
อือหือ
เนาะ
อื้อหื
สีเราแซ่บปื้อ
อื้อหือ
เป็นไงมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม
อืม
เขาเจ้าว่า อั่น พาไปเบิ่งผักอยู่สวนแหน่ว่าซั้น
อืมยังไม่ทายอะ
ตอนไปเอาปลา
อื้อหือมันปลาดุกแมันบ่เดี๋ยวมาทอดกินกับตำบักหุ่ง
ปลานิลปลาเข็ง ปลาเข็งตัวใหญ่ใหญ่
ปลาดุกมีบ่
อืม
มี
อืมอืมเจ้าอืม
ครับป่ะ
อืม
มีคอมเมนต์บอกว่า ชอบดูพวกพี่กินเนื้อค่ะ จัดให้แล้วนะคะ
อืมอืมรสจันคนดีไม่ไหน
เอาแม่ผมเอาละผมทำได้เลย
เออพี่น้องโอ้อยากให้สด อืมเด้อพี่น้องครับ สดน้ำกัน อืม
สี่อืมอืม
จบ
เอา
อืมตอนไงอย่างมาขัดแล้ว
อืมสุดยอดสี่เนื้อนะ
หิวเขาว
อืมอืม
อืม
อืม
โอ้คักคัก
โอ้แซ่บอัน เห็นลงในสตอลงสตอรี่ว่ามันจะครบรอบแต่งงานบ่แม่นบ่
อืม มันเป็นอย่างแม่น
ว่าเจ้าทนมันได้
เป็นหยัง
ทนเอื้อยข่อยได้จักปีละคือทนได้ปานนั้น
อันนี้สองคำ
โอ้
ต้นอยู่ก็อยู่ทน
อู้
อืม
อันนี้คืออยู่ทนหรือทนอยู่
ทนอยู่ เดี๋ยวกูตายเนาะมึงรอบมึงเดี๋ยวก็มัน
อืม
ว่ามาขาเสียวกันบอกว่าจะบอกเรื่องเมียงามกินเนี่ย
สิบห้าปีจะบีสิบห้าหรือยี่สิบ
อืมบอกแน่ว่าจำบ่ได้ก็ใส่กูอีกแล้วเนาะวันนี้
จักปีว่ามาดู
อืม อืม
สามสิบ
โมแมนจักปี
สามสิบเอ็ด
เฮ้อ
หู
จักปี
ผมหูแต่ว่า ครบรอบสิบสามมกราพี่น้อง
ดู
ส่วนมากรายละเอียดนี่ผู้ชายสิบ่ค่อยจำแต่ผู้หญิงจะจำรายละเอียดเยอะกว่าผู้ชาย
อยู่ทนแต่ทนกับทนอยู่ก็ดี
อ่า
เราว่าทนอยู่ใช่
เพิ่นนี่บอกไปอันตรายไปหนา
อื้อหือ
เดี๋ยวบอกเพิ่นนี่
โอ้โคตรสดเลยไอ้หนุ่ยเอามาสู้กินพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆเด้อไอ้ใช่
บ่กินตับเด้อเพิ่นนี่
เอาเลย
มาพี่น้องมา
หืม
เดี๋ยวความนองนมใน
ครับ
แซ่บเนาะ
อืม
อืมตอนสดอืมกรอบ
อืมเนี่ยนี่จริงๆแบบ
อืม
ตายแล้ว
ของแซ่บนะ
เอาเขาใส่ปั่นมาไงนึงเว้ย
ใครกินมาเป็นจะกิน
ไม่ได้ปั่นมาไง
ผักรส
อืม
อืมเฮ้ย
เหรออืม
อืมครับ
เอาเลยได้บ่เนี่ย
อืม
เนาะพูดจับอยู่
อืม
เจ้าหน่วยเราเฮ็ดเข้มข้นแห้งเฮ็ดอยู่อุบลก็บ่แซ่บปานนี้เลย
อืมลองกินเป็นซะ
อื้อฮือ
โอ้เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้กันน้องชายมาหา เอาจุมาตอดน้องแซ่บๆสดๆใหม่ๆนะพี่น้อง
ยอด
กราบขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังน้องเขามา
แซ่บอยู่
support พี่น้องครับ ฝากเลยเด้อพี่น้องน้องปังปอนด์channel เอ้ยปังปอนนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะฝากเบิ่งเบิ่งกันเบิ่งแง่งกันนํพี่น้องเอา
ครับ
ลูกหลานมาหากะมาเยี่ยมมาเยียนกะเพิ่นบอกได้ว่า อยากเห็นปังปอนมาแล้วมื้อนี้เอาท
ครับ
ั่วหน้าแล้วกะเขามาเบิ่งมาแง่งน้องเอา ไปเบิ่งไปแง่งน้องแล้วพี่น้องให้กำลังใจน้องสู้ทุกคนนี่แหละเอาสำหรับมื้อนี้ผมก็ลองแท้ขอตัวลาไปก่อนขนาดพรไหมครับ สวัสดีครับ